สื่อการสอนอิเล็กทรอนิกส์ AR Thai Musical Instruments เรื่อง ประเภทเครื่องดนตรีไทย สื่อการเรียนการสอนชิ้นนี้ ประกอบการเรียนการสอนในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จัดทำโดย คุณครูพัชระ จันทร์ทอง โรงเรียนบ้านขุนประเทศ สำนักงานเขตหนองแขม กรุงเทพมหานคร สื่อการเรียนการสอนชิ้นนี้ อยู่ในมาตรฐานการเรียนรู้ ส 2.1 เข้าใจและแสดงออกทางดนตรีอย่างสร้างสรรค์ วิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์คุณค่าดนตรี ถ่ายทอดความรู้สึก ความคิด ต่อดนตรีอย่างอิสระ ชื่นชมและประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ตัวชี้วัด ส 2.1 ป 4/2 จำแนกประเภทเครื่องดนตรีที่ใช้ในเพลงที่ฟัง นวัตกรรม Augmented Reality หรือที่เรารู้จักกันใน AR คือเทคโนโลยีโลกเสมือนผสมผสานโลกแห่งความเป็นจริง การนำ AR มาประยุกต์ใช้ในชั้นเรียน สามารถทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ แม้สิ่งนั้นไม่ได้อยู่ในห้องเรียน โดย AR จะสร้างแบบจำลององค์ความรู้ให้เป็นโมเดลที่เป็นรูปธรรม และทำให้ผู้เรียนเข้าใจในบทเรียนได้ง่ายยิ่งขึ้น เป็นการเปิดประตูสู่โลกใบใหม่แห่งการเรียนรู้อย่างแท้จริง เรียนรู้ง่ายๆ เพียงปลายนิ้วสัมผัส สแกน เลือก เรียนรู้ เพิ่มพูนปัญญา ผ่านแอปพลิเคชัน WePlayer เลือกสิ่งที่สนใจในการเรียนรู้ เรียนรู้อย่างสนุกสนานแบบโลกเสมือนจริง เพิ่มพูนปัญญา นำสิ่งที่ได้จากความรู้มาใช้ในชีวิตประจำวัน การใช้สื่อการสอน ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ จะนำสื่อการสอน AR ส่งเข้าไปในไลน์ห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม โดยครูจะมีคู่มือในการใช้งาน และแนะนำวิธีการใช้งานให้กับนักเรียน และให้นักเรียนลงมือศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเอง ส่วนนักเรียนที่ไม่ได้เข้ามาเรียนในชั่วโมง ก็สามารถเข้าไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้ตลอดเวลา เรียนรู้อย่างสนุกไปกับใบความรู้ AR